待つのじゃ、キリト。
เดี๋ยวก่อนสิ Kirito
なんだ、カーディナル。
อะไรเหรอ คาร์ดินัล
アドミニストレータが復活したと聞いておいて、
ฉันไม่ยอมให้เธอขึ้นไปที่ชั้นบนสุดบนสุดของโบสถ์สารพจน์เพื่อไปปราบ
最上階にお主らを行かせるわけにはいかん。
でも今動かないと、きっと取り返しのつかないことになる。
Administrator หรอกนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ทำตอนเนี้ยเราก็ไม่เหลือโอกาสที่จะแก้ไขเรื่องต่างๆแล้ว
そうじゃ。その通りじゃ。
ก็ใช่อยู่
分かっておる。
ฉัน เรื่องนั้นน่ะฉันก็เข้าใจดีนั่นแหละ
しかしわしは、
แต่ว่า
自分の選択で誰かが命を落とし、
ไม่อยากให้มีใครมาตายแล้วก็ต้องมานั่งรู้สึกผิดกับ
後悔したくないのじゃ。
後悔。
การตัดสินใจของตัวเองอีกแล้วน่ะ
シャーロットのことですね。
รู้สึกผิด หรือว่าคุณกำลังพูดถึงชาลอตหรือเปล่าครับ
それだけではない。
ไม่ใช่แค่เธอเท่านั้นชาลอตว่ะไอ้แมงมุมตัวนั้นน่ะนะ
わしはキリトとユージをアドミニストレータの元へ送り出したことを長い間悔いていた。
ตลอดเวลาที่ผ่านมานี้ ข้าเองก็ยังรู้สึกเสียใจที่ส่ง
結果としてシャーロットを除き、
ยูจิโอแล้วก็ Kirito ไปสู้กับ Administrator
奇跡的にわしらは生き残ることができた。
ก็เป็นถือว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่พวกเราทุกคนรอดมาได้แต่ว่าชาลอตนะไม่รอด
じゃが、もしかしたらわしやキリトやユージオ、
ถ้าหากว่าไม่มี
そしてアリスも
Kirito ไม่มียูจิโอแล้วก็ไม่มีอลิสแต่ก็ฉันเองก็อาจจะต้องตายไปแล้วเหมือนกันใช่แล้วในเมะเธอตายไปแล้วคาร์ดินัล
あの場で死んでいたかもしれん。そう考えると、やはりお主らを
เพราะงั้น
簡単に最上階へ行かせるわけにはいかんのじゃ。
ข้าจะไม่ยอมส่งพวกเจ้าทุกคนไปตายง่ายๆอีกเป็นครั้งที่สองแล้ว
カーディナル様。
ท่านคาร์ดินัล เออไม่ตายหรอกนะจริง
分かってくれ、
เพราะงั้นขอร้องล่ะ Kirito แล้วถ้าสมมติว่า
Kirito。
Kirito ไม่ไปไปสู้ใครจะไปสู้อะ
とはいえ、何もしないでいるなんて俺にはできないよ。
แต่ว่า ฉันก็คงอยู่เฉยๆโดยที่ไม่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ
命を落とすのかもしれないのじゃぞ。
ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตอย่างนั้นเหรอ
何もせずにいて、
ก็
取り返しがつかない事態になるよりはずっとマシだ。
ยังดีกว่าอยู่เฉยๆแล้วก็รอดูทุกอย่าง
わしが知り得るすべての術を使い、お主を止めることに全力を注いだとしてもか。
แย่ลงไปเรื่อยๆนะ ต่อให้ข้าใช้พลังของข้าขัดขวางเจ้าไว้เจ้าก็จะ
それでも、
ฝ่าไปให้ได้สินะ
たとえカーディナルに止められても、
ใช่แล้ว ถึงแม้ว่าจะต้องหยุดคาร์ดินัลเอาไว้ฉันก็จะไป
俺は行く。
そうか。
งั้นเหรอ
いかにもお主らしいの。
ก็สมแล้วล่ะนะที่เป็น Kirito เข้าใจแล้ว
わかった。では、
งั้นก็
わしから一つ提案がある。
พอจะมีแผนบางอย่างอยู่บ้าง
わしは今から飛行術で最上階まで向かう。
ตอนนี้น่ะ มันสามารถเข้าไปที่
そして接触可能になった
ใจกลางของคาร์ดินัลซีดาได้แล้วก็คือต้นไม้นั่นเพราะงั้นเดี๋ยวจะลองบินขึ้นไปดูตรงชั้นบนสุดให้
カセドラルシダーを解析する。何が得られるかわからん。
จากนั้นก็จะลองวิเคราะห์ต่างๆเพื่อ
解析にどの程度の時間がかかるかもわからん。
ดูว่าได้เรียนรู้อะไรมาบ้างหรือว่าจะต้องใช้เวลาในการขึ้นไปนานเท่าไหร่
とにかく、わしはここから一時的に離れる。
เพราะงั้นเดี๋ยวจะต้อง
お主がここにとどまることを信じてな。
ขอตัวจากที่นี่สักแป๊บหนึ่งเพราะงั้นยังไงก็ช่วยเชื่อใจฉันแล้วรอที่นี่ทีนะ
悪いな、カーディナル。
ขอโทษทีนะคาร์ดินัล
なぜ謝るのじゃ。
ทำไมจะต้องขอโทษด้วยล่ะ
お主はここで
ที่พวกเจ้าต้องทำน่ะ
わしの解析結果を待つ。
ก็แค่อยู่ที่นี่แล้วก็รอผลลัพธ์เท่านั้นไม่ใช่เหรอ
そうじゃろ？
ก็ก็อาจจะใช่แต่ว่าเออ
ありがとう。
ใช่แล้วล่ะ
では、
ขอบคุณมากนะ
行ってくる。
ทางนั้นขอตัวก่อนนะจะบินขึ้นไปเลยเหรอฮะ
行こうか。
ไปกันเถอะ ฮะ
そうだね。
อ๋อนั่นน่ะสินะ
最上階。
ชั้นบนสุด
一体そこで何が起こってるんだ。
ไม่รู้เลยว่าจะมีอะไรรอพวกเราอยู่กันแน่ เอานี่จะจบแล้วใช่ไหมเนี่ย แล้วเราจะบุกไปเจอเจแล้วว่า มันจะจบแล้วครับทุกคน งั้น เอาเป็นว่าก่อนจะจบนะครับ ผมแอบอยากทำอะไรบางอย่าง คือในภาคนี้เนี่ยเราไม่ค่อยได้เล่น quest เนื้อเรื่องของตัวละครเลย เราเอาแต่จัดเนื้อเรื่องหลักเท่านั้น เพราะงั้นก่อนจะเข้าสู่ศึกสุดท้ายที่จะต้องไปตบกับเจนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่น quest หลักของ เอ้ย เล่น quest ย่อยของสาวๆ สักคนสองคนแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวนะ <laughs> ใครดีวะ คือโหแล้วกูเดินมาเจออาซึนะกับอลิสพร้อมกันเลย เอออาซึนะขอโทษนะ อันนี้มันชื่อภาคอลิสเซชันอลิสเดี๋ยว โอ้โหดิฟอลิสอยากทำ quest อะ
アリス、
อลิส
どこかへ出かけるのか？
นี่จะไปไหนกันเหรอ
ええ、
ค่ะ
対策本部に必要な物資の買い出しです。
แบบว่าจะไปซื้อเสบียงมาเติมให้กับหน่วย
そんなことまでやっているのか。
ต่อต้านหน่อย นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอนี่นา
今は人手不足ですからね。
ตอนนี้เรา
動ける者が率先して
ไม่ได้มีคนมากมายขนาดนั้น
仕事をこなすべきです。
เพราะงั้นใครทำอะไรได้ก็ต้องทำค่ะ
せっかくですから、お前もどうです？
ไงจะมาด้วยกันไหมล่ะ
ああ、もちろん。
อ่าแน่นอน
手伝わせてもらうよ。
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยนะ
助かります。
ขอบคุณมากค่ะ
では早速行きましょう。
ถ้างั้นก็เราก็ออกเดินทางกันเลย ซื้อของกับสาว จริงเราควรจะต้องมีอะไรชุ่มชวยหัวใจบ้างมัวแต่ใส่เนื้อเรื่องหลักต่อยกันอย่างเดียวไม่ไหวเอาล่ะ
よし、必要な物資はこんなもんかな。
เหมือนว่าทุกอย่างที่อยากได้ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะ
では Kirito、
ถ้างั้น
そろそろ戻りましょう。
เรากลับกันเถอะ Kirito
あ
อ๋อ
あ。ん、
เอ๊ะ
この匂い。
กลิ่นนี่ อ๋อของกินอีกแล้วเหรอ
もしかして。
หรือว่าจะเป็น
Kirito、
Kirito
アスナから言われています。
อาสนะบอกฉันเอาไว้นะ
買い食いをしようとするKirito を止めるようにと。
ว่า ให้เธอน่ะหยุดซื้อขนมกินจอบกินแจ๊บได้แล้ว
ね、あ、でもこの人を引きつけるパイの香ばしさは。
แต่ว่า นั่นน่ะ มันเป็นพายที่แบบว่ากลิ่นหอมมากเลยนะ
私は一刻も早くこの任務を済ませ、
ขอร้องเถอะ
修練に戻りたい。
quest มีแต่ของกินฉันน่ะอยากรีบทำงานให้เสร็จแล้วก็กลับไปที่ศูนย์บัญชาการใหญ่
で、お前はそれを邪魔立てするというのですか？
เพราะงั้นนี่กำลังจะพยายามขัดขวางหน้าที่ของฉันในฐานะอัศวินอย่างนั้นเหรอเออล้อเล่นล้อเล่นนะ
え、ちょ、冗談だよ。あ、さあ、じゃあ帰ろ
อ่าโอเคโอเคกลับก็ได้
う。ん、
เอ๊ะ
この匂いは。
แล้วกลิ่นนี้มันอะไรน่ะ อะไรอีกแหละ หิวอย่างเดียวเลย
お前というものは。
นี่นายนี่มันเหลือจะเชื่อเลย
この匂い、
กลิ่นนี้มัน
金木犀の香りじゃないかな。
มันกลิ่นของดอกหอมหมื่นลี้ไม่ใช่หรอ
あ、
โอ้ ดาบอลิสเหรอครับ
確かに
โอ้จริงด้วย
そのようですね。
เหมือนว่าจะใช่นะคะ
こんな街中に生えているのか。
ไม่เห็นรู้เลยว่าจะมีดอกหอมหมื่นลี้ในเมืองนี้ด้วย
ルーリットの村や他の町でこの香りを嗅ぐ機会はなかったのですか？
นอกจากที่หมู่บ้านลูดิตแล้ว ฉันเองก็ไม่เคยได้กลิ่นมันจากที่อื่นเหมือนกัน
そうだな。
นั่นน่ะสินะ
少なくとも俺がにねんかん暮らしていて、
ตลอดสองปีที่อยู่ที่เมืองนี้
街中でこの香りを嗅いだのは初めてだ。
ก็เหมือนว่าจะไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนเลยเหมือนกัน
ちょっと行ってみようぜ。
ลองไปดูหน่อยไหมล่ะ
アリスも気になるだろ。
อลิสน่าสนใจเหมือนกันใช่ไหม มันคือดอกไม้ที่มันเป็นดาบให้อลิสนี่ครับ ดาบไอ้ดอกหอมหมื่นลี้นั่นน่ะ
あ、
เอ้ยเดี๋ยวสิ
待ちなさい、Kirito。
Kirito มันไปไม่รอเลยแล้ว ถามทำไมวะ ไปแล้วก็ไม่รอแล้วก็ถามว่าไปด้วยกันไหมอ่ะ
ほら、アリス見てみろよ。
เนี่ยอลิสดูนี่สิ
あそこの露店で
ตรงนี้น่ะ
金木犀の花が売られてる。
เขา ขายดอกหอมหมื่นลี้อยู่จริงๆด้วย
そのようですね。
นั่นน่ะสินะคะ
私の金木犀の剣は、
ดาบของฉันน่ะ
この世界で最初に生まれた金木犀の木から作られたもの。
ก็ ดาบหอมหมื่นลี้ของฉันก็สร้างมาจากไอ้ต้นหอมหมื่นลี้นี่เหมือนกัน
確かにこうしてみると親しみは感じますが、
ดอกไม้นี่ก็ดูคล้ายๆกันนี่ว่าอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
特に物珍しいという感覚はありません。さあ、
เอาล่ะ
戻りましょう。
กลับกันเถอะนี่ก็จะกลับอย่างเดียวเลยเดี๋ยวสิ
あ、ちょっと待ってくれよ。
เดี๋ยวสิเออเดี๋ยวจะรีบไปไหน
俺さ、アリスの剣以外で金木犀を見るのは初めてなんだ。
นี่น่ะเป็นครั้งแรกใช่ไหมที่อลิสจะเห็นดอกหอมหมื่นลี้นอกจากที่เป็นดาบของตัวเองน่ะ ทำไม
どうしてそこまでこだわるのです？
จะทำไมถึงสนใจเรื่องนี้จังเลยล่ะคะ
リアルワールドの公園とかだとさ、
มันทำให้ฉันนึกถึงในโลกความเป็นจริงน่ะ
秋になると一斉にこのかぐわしい香りで満たされるんだ。
แบบว่า กลิ่นอะไรประมาณเนี้ยมันทำให้ความรู้สึกเหมือนกับฤดูใบไม้ร่วงเลยนะ
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
望郷の思いに浸っているというわけですか。
ก็ มันคงจะทำให้เธอรู้สึกนึกถึงวันวานนิดหน่อยใช่ไหมก็ใช่แหละขอบคุณมากนะ
まあ、ありがとう。
兄ちゃんお目が高いね。
โอ้แม่พี่ชายนี่รสนิยมดีนั่นเนี่ย
こいつはかなり貴重な植物なんだぜ。
นี่นะเป็นแบบว่าดอกไม้ที่
東帝国の山奥の森のある一帯でだけしか生息していないんだ。
หายากมากเลยมันจะเติบโตแค่ในภูเขาทางเมืองฝั่งตะวันออกเท่านั้นเอ๊ะ
ええ、やっぱり珍しいんだな。
ของหายากสินะเนี่ย ก็ ทำไมวะมันแล้วเอามาทำดาบยังไงถ้ามันหายากขนาดนั้นอะไรอะไร
アリス、
อลิส
もしよかったらそこに行ってみないか？
ทำไมอยากไปที่นั่นแล้วดูเป็นแบบเป็นต้นเลยไหมล่ะ
お、
โอ้
なぜです？
ทำไมล่ะคะ เออลองไปดูแบบเป็นต้นเลยไหมอาจจะสวย
この世界は心に強く思うことが力になる。
เพราะว่าในโลกใบนี้น่ะ ความสามารถและพลังน่ะ
アリスにとって金木犀という植物は
มันเกิดขึ้นจากอารมณ์นะเพราะงั้นมันเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงกัน
深い関わりを持つものに違いはないだろう。
เออเธอน่ะใช้ดาบหอมหมื่นลี้ใช่ไหมล่ะเพราะงั้นก็อยากจะไปดูดูการเติบโตของมันหรือเปล่า
それがいくつも生えてるんだ。その光景を目に焼き付けることでアリスの真意を磨けるかもしれない。
ถ้าหากว่าไปเห็นมันแล้วก็อาจจะช่วยทำให้อลิสแข็งแกร่งขึ้นก็ได้นะ
その提案も一理ありますね。
มันก็ ดูไม่ได้เป็นแผนที่แย่นะคะ
いいでしょう。
ก็ได้ค่ะ
高みを目指すため、
งั้นก็
その森に行きましょう。
เอ่อไปลองเดินป่าแล้วก็ดูดอกไม้กันโอ
よし、そう来なくちゃな。
้ โอเคเลยถ้างั้น
おじさん、その森の場所を教えてくれよ。
ช่วยบอกได้ไหมครับว่ามันต้องอยู่ในป่าแถบไหนน่ะ ไปทางเมืองฝั่งตะวันออกเออเมืองทางดินแดนฝั่งตะวันออกของมนุษย์มันค่อนข้างสวยเลยผมจำได้โอ้เอาล่ะงั้นก็รู้ที่แล้วนะแต่
ひとまず場所は分かったけど。
ええ、
ว่าค่ะ
今から山に入るのは危険かもしれません。
ถ้าหากว่าเข้าป่าไปตอนนี้ก็อาจจะอันตราย
また改めて出向くことにしましょう。
ถ้างั้นเตรียมตัวให้พร้อมก่อนค่อยไปแล้วกัน เตรียมตัวให้พร้อมเหรออ๋อได้สิอ๋อไม่ได้เราเดินในเมืองได้เหรอหูเหมือนว่าแบบไม่ได้มาเดินเล่นในเมืองนานมากเลยนะครับ นี่คือเรากำลังจะออกเดทกับสาวผมทองหรือเปล่าเดี๋ยวนะต้องไปยังไงล่ะเนี่ย นี่คือสวัสดีฟรีเซลลูก ในเมืองเนี่ยจริงๆมี Easter egg เยอะมีเลโอน่าด้วยนะครับคนร้องเพลงเปิดแต่แบบยังขี้เกียจหาเพราะว่าเลโอน่ามันเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าน่าจะอยู่ในเมืองนี่แหละ อ่ะมา กลางดึก หรือว่าเราควรจะหาแคมป์ตั้งก่อนสักนิดนึงก่อนที่จะไปดูดอกไม้วันนี้มันก็มืดไปเดี๋ยวดอกไม้ไม่สวยนะ เดี๋ยวผมลองหาแคมป์ดีกว่า เอ่อ นี่ข้างหน้านี่ไง มีแคมป์ อุ้ยพาสาวๆผมทอง ไม่ใช่สาวๆด้วยเป็นสาวคนเดียว ผมทองมาตั้งแคมป์ กดไงวะ เดี๋ยวนะฮึบโอเค เลส นอนพัก จนถึง นอนถึงกลางวันแม่งเลย <laughs> นอน นอนกันยาวๆนี่แหละ ไปเลยนอนข้ามวันข้ามคืนจนถึงกลางวันเดี๋ยวเราจะตื่นมาเจอแดดอันสดใสแล้วก็ไปดูดอกไม้กันนะครับ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะ แดดอันสด แดดอันสดใสกู โอ้ my god ฝนตก ดอกไม้ไม่สวยแน่เลย ไกลมากครับ นี่คือวิ่งตั้งแต่ฝนตกจนมืดจนแดดออกอีกรอบนึงอะแต่ว่าตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นเขตต้นไม้แล้วนะ อย่างที่บอกว่าดินแดนมนุษย์ฝั่งตะวันออกมันสวยมากเลยนะครับ ตรงนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดที่น่าจะมีต้นไม้โตได้ ดูมีต้นไผ่ด้วย แต่ว่ามาสองคนไม่สามารถสู้กับ monster ได้จริง ขออนุญาตดิฟ นี่ไงโซนนี้ปะ น่าจะดูเป็นทุ่งแล้วครับทางไหนวะแป๊บนึงนะ ฮึบฮึบอันนี้คือเนินเขาเป็นเนินเขาอย่างที่เขาบอก แล้วก็ต้องหาที่แบบมันเป็นทุ่ง แล้วไปทางไหนเนี่ย โอ้ย แค่ดูดอกไม้ <laughs> ลำบากลำบนต้องว่ายน้ำข้ามทะเล ข้างหน้านี่จะถึงแล้ว ไหนต้นไม้ ไหนต้นหอมหมื่นลี้กู
山へ入ってからずいぶん時間がかかっちゃったな。
โอ้ เข้ามาในภูเขาแล้วแต่ว่าดูเงียบผิดปกติหรือเปล่า
しかし、ようやく話に聞いていた森へ来られました。
จริงด้วย เราเข้ามาในป่าแล้วก็จริงแต่ว่า
とはいえ、
ยัง
どこにも金木犀の木は見当たりませんが。
หาต้นดอกหอมหมื่นลี้ไม่เจอเลยนะคะ
見なさい、Kirito。
เดี๋ยวสิ Kirito
ここに枯れ木がいくつもあります。
ตรงนั้นน่ะเหมือนจะมีต้นไม้ตายอยู่ด้วยโอ้ไม่นะ
栄養分が足りなくて
อย่าบอกนะว่าจะเป็นแซดหรอ
急激に痩せ細ったって感じだな。
รู้สึกเหมือนว่ารอบๆนั้นก็จะมี
まさか神聖力不足で朽ちたのか。
เอ่อกลิ่นอายของวิชาศักดิ์สิทธิ์อยู่ด้วย
やはり、これが金木犀の
อาจจะเป็นต้นหอมหมื่นลี้หรือเปล่าที่ตายไปแล้ว
木々なのでしょうか。
うん、そんな感じもするけど、
เออไม่เอาอยากเห็นอลิสเล่นกับดอกไม้ก็พูดยากนะ
この状態じゃちょっと判別つかないな。
เดี๋ยวลองแบบว่าสถานการณ์นี้ก็ตอบยาก
では、
งั้น
もう少し探してみましょう。
ลองไปดูใกล้ๆอีกหน่อยไหมคะ
空から捜索するのも手かもしれません。
เพราะงั้นถ้าดูจากมุมสูงอาจจะพอตอบอะไรได้
そうだな。
นั่นน่ะสินะเออตายเลยเหรอทำไมอุ้ยเจ้ยอะไรวะ
魔獣の群れ。
สัตว์อสูรนี่นะมาทำอะไรเนี่ยนี่มึงทำต้นไม้ตายไหมเนี่ย
この場所にまで。Kirito、
Kirito
放っておくわけにはいきません。
ปล่อยให้มันเดินเพ่นพ่านแบบนี้ไม่ได้นะ
行きますよ。
รีบจัดการมันเร็ว
おう。
โอ้ได้เลย มาสองคนแล้วให้สู้กับมอนนะจะไม่สู้ได้วะ คือปกติเราต้องเล่นตี้อ๋ออ๋อ cutscene เหรอ แม่งไม่ให้สู้เองด้วย โถ่เอ้ยก็นึกว่ามันจะแบบให้โชะเชะชื่อชาเอง
無事ですか？
ปลอดภัยดีไหมคะ
あ
อ่า
あ、でも今の奴ら、
แต่ว่าไอ้เจ้าพวกเมื่อกี้
もしかしたら
อาจจะเป็น
金木犀の木が枯れた原因なのかもしれない。
เหตุผลที่ทำให้ต้นหอมหมื่นลี้ตายไปแล้วหรือเปล่านะ
奴らが木々を荒らしたということですか？
คิดว่าพวกนั้นมันตัดต้นไม้ทิ้งอย่างนั้นเหรอคะ
それもあるかもしれないけど、
ก็อาจจะใช่อยู่แต่ว่า
むしろ大量発生した魔獣のせいでこの森一帯の栄養が奪われたのかもしれないな。
ไม่ค่อยแบบว่าสัตว์อสูรมันก็ไม่น่ากินต้นไม้กันเพราะงั้นน่าจะต้องมีเหตุผลอื่นใช่ไหม
推測ばかりでは真実には近づけません。
ก็แบบนี้เราก็คงจะไม่สามารถหาความจริงได้แน่เลย
ま、まあそうだけどさ。
นั่นน่ะสินะแต่ว่า
近隣に村があったはずです。そちらの住人に
ก็ตรงนี้มีหมู่บ้านอยู่รอบๆด้วยนะงั้นเราลองไปถามคนในหมู่บ้านไหมล่ะแถวๆเนี้ย
話を聞いてみるのはどうでしょう。
そうだな。
นั่นน่ะสินะ
行ってみよう。
งั้นลองไปดูกันเฮ้ยต้นไม้จะตายจริงหรอ เสียใจผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบมีวิธีชุบต้นไม้ขึ้นมาครับมันไม่น่าปล่อยให้ตายโง่ๆอย่างนี้ สวัสดีคุณลุง
確かに最近魔獣の群れが現れるようになったな。
เออ ก็แถวนี้ก็อยู่ดีๆก็มีสัตว์อสูรโผล่มาเยอะขึ้น
農作物にも被害が出て襲われた者もいる。
ทั้งเพื่อนเราแล้วก็เราคนทั้งหลายก็ออกไปล่ามัน
そういえば金木犀の森が枯れてしまったのも同じ時期だな。
จะว่าไป ตั้งแต่ที่ต้นไม้เริ่มตายกันไปก็หลังจากที่พวกมันโผล่กันออกมาเยอะๆนี่แหละไอ้พวกสัตว์อสูรน่ะ
奴らが木々を食い散らかしたのかもしれない。
เป็นเพราะมึงพวกมึงจริงๆด้วยเหรอเนี่ย
もともと金木犀の森はこの土地に古くからあったんですか？
ที่นี่ใช่ที่ที่แบบว่ามีดอกหอมหมื่นลี้โตเยอะๆหรือเปล่าครับเปล่า
いや、森の奥に住む偏屈な老人、
พอดีว่ามีคุณลุงเออไม่ใช่มีคนทำสวน
高名な庭師が
คนนึงน่ะ
貴族の屋敷の植林用に育てていたもの。
มีคนทำสวนคนนึงเหมือนจะเป็นขุนนางที่ดูแลสวนหรอ
手入れが何かと難しいらしくてさ、
เขาดูแลสวนต้นหอมหมื่นลี้ดีมากเลย
あのじいさんにしか育てることができない木だった。
คนที่จะรู้จักไอ้ต้นนั้นดีที่สุดก็มีแค่ลุงคนนี้นี่แหละ
今、その庭師は。
แล้วคุณคนนั้นไปไหนแล้วล่ะคะ
最近村には降りてこなくなったな。
พักนี้ ก็ไม่ค่อยเจอหน้าเลยแฮะ
数年前に奥さんを亡くしてから随分弱っていたようだが。
หลังจากที่ภรรยาเขาตายเมื่อไม่กี่ปีก่อนเขาก็ดูเริ่มอ่อนแอลงนะโอ้ภรรยาตายด้วยแปลว่า
その庭師も気になるけど、まずは魔獣だな。
แล้วฉันก็เป็นห่วงคุณลุงคนทำสวนคนนั้นอยู่นะแต่ว่าอย่างแรกต้องจัดการพวกสัตว์อสูร
被害が出てるなら放ってはおけないだろ
はい。
รอบๆก่อน
この周辺に住み着いたものを
งั้นก็ออกล่าพวกมันแล้วก็
全て倒しましょう。
กำจัดให้สิ้นซากเถอะค่ะ
無論、それで金木犀が戻りはしませんが。
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่สามารถทำให้ดอกหอมหมื่นลี้กลับมาโตได้ก็ตาม
う。ああ、
อ่ะ
せめて残っている森と
แต่ว่าก็หวังว่า
この美しい山は守りたいよな。
จะสามารถปกป้องดินแดนที่สวยงามแห่งนี้เอาไว้ได้นะ อืม โอ้ ผมว่าเดี๋ยวมันจะต้องแบบมีการชุบชีวิตต้นไม้เช่นกำจัดสัตว์อสูรหมดแล้วแล้วก็ต้นไม้ก็โตขึ้นอะไรงี้นี่คือมันจะไม่ให้เราเล่นเลยเหรอ โหสามตัวคือถ้าพูดตรงว่าถ้าเล่นเองก็อาจจะสู้ไม่ได้ครับเพราะว่า
魔獣の群れだ。
ศัตรูนี่นะสัตว์อสูรน่ะ
先ほどよりも数が多いです。
เหมือนว่าจะเยอะกว่าที่เจอเมื่อกี้อีกนะคะเนี่ย
とにかくやるしかない。
เอาเป็นว่าช่วยไม่ได้ละจัดการมันก่อนเถอะ ฮึบฮึบเล่นไหมฮึบไม่มีอ่ะฮึบโชะชะกูโชะชะเองก็ได้ฮึบอ่า โอ้โห
これで全部倒せたな。
เท่านี้ก็น่าจะครบหมดทุกตัวแล้วนะ
魔獣が群れをなしているなら、長のような存在がいるかもしれません。
ถ้าหากว่า มีสัตว์อสูรออกมาเยอะขนาดนี้คิดว่ามันน่าจะต้องมีสาเหตุที่พวกมันจะไปที่ไหนสักที่หรือเปล่า
それっぽいのは今の集団にはいなかったな。
นั่นน่ะสินะไม่รู้เลยว่าตอนนี้พวกมันมีเป้าหมายอะไร
とりあえず機会を見て庭師の家に行ってみるか。
เอาเป็นว่าเดี๋ยวออกตามหาคุณลุงคนสวนคนนั้นก่อนไหมบ้านเขาน่าจะอยู่แถวๆนี้น่าจะพอมีโอกาสได้โอเค
ええ、いつでも誘ってください。
งั้นก็เตรียมตัวพร้อมแล้วก็ไปกันเถอะค่ะ คุณลุงคนสวนแล้วฮะ เออ เดี๋ยวนะ แล้วดอกหอมหมื่นลี้ใช่ล่ะต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวเออเออเออ map map ไม่ขึ้นมามึงนะฮึบฮึบไม่ใช่นั่นมัน quest หลักอันนี้ปะ อันนี้ย้อนข้างหลังไม่ใช่ครับสัตว์อสูร อ๋อเดี๋ยวนะเหมือนจะต้องไต่เขาไปทางนี้บ้านคุณลุงอยู่บนเขาเลยครับคือคุณลุงเนี่ยก็จากที่เขาบอกว่าเป็นเหมือนคนดูแลต้นดอกหอมหมื่นลี้แล้วก็พอภรรยาตายไปเขาก็ดูกระจอกขึ้นใช่ไหม อาจจะเป็นเหมือนแบบต้นไม้ที่ภรรยาปลูกไงพอภรรยาเสียปุ๊บก็เริ่มแบบโอ้ดูแลไม่ไหวแล้วสุดท้ายตายหาหมดเลยแล้วโอ้โอ้โอ้ super high dangerous zone enemy ว่ะไม่เอาสู้ไม่ได้มาสองคนเราจะพยายามวิ่งหลบ monster นะครับถ้าเกิดสมมติว่าแบบมี monster พยายามเฉี่ยวเข้าใกล้ก็จะโกยแนบ ฮึบ ต้นแคลมเหรอ ไม่เอา เชื่อมีแต่ quest แดงไปไงวะเนี่ย มันจะไม่ตีเราใช่ไหมเฮ้ยอย่าบังอย่าบังเฮ้ยอย่าบังทางดิฮึบ โอเค เหมือนจะต้องเป็นเนินเขาตรงนี้บ้านไหนบ้านลุงวะ ลุงลุงจะมีบ้านอยู่ตรงเนินเขาอย่างนี้ไม่ได้นะแบบว่าพายุเข้าคือ บ้านลุงจะปลิว <laughs> ลุงทำแบบนี้ไม่ได้
あ。
อ๋อ
アリス、どうしたんだ？
อลิส
なんかぼーっとしてないか？
เอาแบบว่าเป็นไรหรอทำไมถึงจ้องที่นี่อย่างนั้นล่ะ
正直
รู้สึกว่า
見惚れていました。
รู้สึกว่าเหมือนว่ามาถึงแล้วนะคะ
ん
เออ
以前お前が言ったように、
ภูเขานี้น่ะ
この山は美しい。
มันช่างสวยงามจริงๆนะคะ
ここに金木犀はありませんが、
ถ้าหากว่ามันมีต้นหอมหมื่นลี้อยู่ด้วยแล้วก็มันก็
もしこの山道の美しさはさらに増して見えるのでしょうね。
คงจะสามารถเติมเต็มแล้วทำให้มันสวยได้มากกว่านี้แน่เลย
ああ、
อ่า
まさに山もゆるってやつだな。
ก็สมแล้วแหละที่เป็นภูเขาลูกนี้สวยมากเลยเหรอ
私はそれを目にした時、
ถ้าหากว่า
何か心に
ฉันได้เห็นมันแล้วก็
芽生えるものがあるのかもしれない。
ฉันคิดว่าจิตใจฉันคงจะถูกเติมเต็มแน่เลยค่ะ
アリス。
อลิสอยากเห็นเหรอทำไมเสกตกเอาเอาดาบตัวเองมาไหมแล้วก็แบบให้มันบานเองเออ
忘れなさい、今言ったことは。
โทษทีค่ะ ลืมลืมไปเถอะที่ฉันพูดเมื่อกี้น่ะ
あ、いや、
เปล่า
俺もそう思うぜ。
ฉันเองก็เห็นด้วยกับเธอนะ
心の強さが力になるって前に言ったけど、
พลังน่ะมันเกิดขึ้นจากการที่เราถูกเติมเต็มบางอย่างในหัวใจทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น
それって別に何かを我慢するとか決意するとか、
เพราะงั้นฉันไม่คิดว่า
心を強く持つってことだけじゃないと思う。
เออไม่คิดว่าแบบ
自分と関わりの深いものに対して愛着を持つことだって
มันจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีใช่ไหม ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเรา
十分心の強さだって言えると思うからさ。
เหมือนผูกติดหรือว่าสนใจในอะไรบางอย่างมันก็ทำให้เราได้รับพลังมาด้วย
きっとその庭師のじいさんもこの山や森の美しさを
คิดว่าคนที่ดูแลต้นไม้น่ะก็คงอยากจะปกป้องต้นไม้แล้วก็
守りたいと思ってるんだろうな。
ภูเขาลูกนี้เอาไว้อย่างแน่นอน อืมแล้วลุงเขาไปไหนแล้วล่ะครับเอ๊ะ
お、そうこう言ってるうちに小屋が見えてきたぜ。
จะว่าไปแล้ว เราก็ไป
あれが庭師の家じゃないか。
ออกตามหาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้คุณคนคุณดูแลสวนคนคุณคุณคนดูแลสวนลิ้นพันเขาอยู่ที่ไหน อยู่ไหนแล้วเนี่ย
そのようですね。
คือ
あ、キリト。
จะว่าไปนะครับเอ้ย Kirito อะไรโอ้สัตว์อสูรโอ้ลองมา เว้
あいつ、
ไอหมอนี่
この付近を荒らしてた魔獣、
ดู
まだ残っていたのか。
แข็งแกร่งกว่าที่เจอเมื่อกี้แล้วเนี่ยมามาทำอะไรแถวนี้กัน
かなりの巨体。
ตัวใหญ่มากด้วย
それにあの
แล้วก็
鍛え上げられた体は、
ดูเหมือนว่าจะแข็งแกร่งมาก
おそらく
บางทีอาจจะ
あれが群れの長なのでしょう。
เป็นหัวหน้าของพวกมันก็ได้นะ
どうしてそいつが庭師の家の前に。
โอ้ my god ไม่นะอันนี้เราต้องสู้เองนะเลยเพราะเป็นหัวหน้า
どうか無事でいてくれ。
เอาล่ะเราคงปล่อยให้มันไปต่อไม่ได้แล้วอลิสจัดการมาเลย cutscene แปลว่าหรือว่าสู้เองโหลดนานๆอย่างนี้โอ้สู้เองจริงด้วยชิปหายแล้วแล้วแม่งให้เราสู้กับตัวใหญ่มาสองคนสู้ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนะเวลห้าสิบแปดได้อยู่ครับเวลมันไม่แดงฮึบหยอเอสเออได้อยู่ฮึบฮึบเออสองคนก็สู้ได้ถ้าเกิดสมมติว่า monster เลือดแดงเนี่ยอันนั้นโกยแนบไปทำละ quest Nova Ascension หยอนี่ฮึบเออตบไออีกทีนึงเออฮึบหนึ่งสองเออฮึบฮึบฮึบเย้ยแล้วก็ยิงหน้ามันด้วย thermal element โอ๊ยโอ๊ยฮึบ discharge นี่นี่นี่ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนี่หว่าหยอเตะอึสฮึบ
終わりました。
เรียบร้อย
誰かいないか。
มีใครอยู่ตรงนั้นน่ะใครวะ
アリス、
อลิส
あそこで倒れてる男の人が。
มีผู้ชายล้มอยู่ตรงนั้นโอ้อย่าบอกนะ
ご老人。
คุณคะอย่าบอกนะเออ
すでに息を引き取っています。
ตายไปแล้วเหรอ
天命値も
แต่ว่า
失われています。
เหมือนจะไม่ได้ถูกฆ่านะอ่ะแล้ว
しかし、
ไหนเขาบอกว่าคนเราตายไม่ถูกฆ่าไงแล้วลุงตายได้ไงวะเหมือนว่าจะไม่มีพลังเออเขาเรียกอะไรนะชีพจรเหลือแล้วแต่ว่าไม่ได้
この体の状況、殺されたわけではない。
アリス、
ถูกฆ่าอลิส
ここに手紙があるぜ。
ตรงนี้เหมือนจะมีจดหมายอยู่ด้วย
見つけてくれたものへって書いてある。
เขียนเอาไว้ว่า ให้ใครก็ตามที่มาเจอฉัน
もしかして、
หรือว่า
この人の遺書か。
จะเป็นจดหมายลาตายงั้นเหรอ
私たちのようなものが来ることを予想して、
แปลว่าเขาคิดว่าอยู่แล้วว่าจะต้องมี
遺書を携えていたのでしょうか。
คนแบบพวกเรามาเจอเขาที่นี่อย่างนั้นเหรอ
みたいだな。とはいえ、
แต่ว่านะ
家族でもない俺たちが
เราไม่ได้เป็นครอบครัวหรือว่า
遺書を読むのには抵抗があるな。
อะไรกับเขาเลยจะมาอ่านแบบนี้ก็เสียมารยาทหรือเปล่า
しかし、
แต่ว่า
残していった言葉を
เราคงจะ
無視するわけにもいきません。
ให้คำพูดสุดท้ายของเขาสูญเปล่าไปโดยไม่ได้นะคะถ้าอย่างนั้นก็ขอถือวิสาเสือกเลยแล้วกันเขียนอะไรไว้ว่าลุง
それじゃあ。もうわしの寿命は長くないだろ
ฉันคงอยู่ต่อไปได้อีกไม่นานแล้วล่ะ
う。いいのだ。
ขอยอมรับเลย
老いは木々と同様、
มันก็เหมือนกับต้นไม้
人にも必ず訪れるもの。
มนุษย์น่ะ สุดท้ายวันหนึ่งก็ต้องแก่ตายไป
ようやく彼女のもとに行くことができる。
แล้วฉันก็จะได้ไปเจอเธออีกครั้งหนึ่ง
死はわしにとっての
ความตายน่ะมันก็เป็นเหมือนการเดินทางครั้งใหม่ของฉัน
新たな旅立ちだ。彼女と共にこの美しい森の中で生きたこと、
ก็คือจะไปเจอ ภรรยาตัวเองใช่ไหม ชีวิตของฉันน่ะ
本当に満ち足りていた人生だった。
สวยงามมากที่จะอยู่ในป่าแห่งนี้มันช่างรู้สึกบอกว่าเติมเต็มไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยอ๋อ
悔いはない。最後にもう一度だけ、
สิ่งสุดท้ายที่ฉันอยากจะขอก็คือ
彼女とこの美しい木々のもとを寄り添いながら歩きたかった。
ฉันอ่ะ อยากที่จะเดินไปเคียงข้างกับเธอ
それだけが心残りである。
ภายใต้โลกที่มีต้นไม้เรียงล้อมคือเหมือนแบบเดินไปในสวนดอกไม้กับเธอกับภรรยาเหรอโอ้เศร้าจัง
やっぱり魔獣に殺されたわけじゃなかったんだ。
ว่าแล้วเชียวว่าเขาไม่ได้ถูกสัตว์อสูรฆ่าจริงๆด้วย
最後になるが、この小屋の奥に
เหมือนว่า
挿し木となる苗木をいくつか用意しておいた。
เขาจะ
使ってほしい。
ตัดต้นอ่อนบางอย่างเอาไว้เตรียมเอาไว้ให้เพราะงั้นอยากจะให้เรา
特に金木犀の苗木は丁寧に使ってほしい。
ดูแลต้นอ่อนของดอกหอมหมื่นลี้นี้
金木犀の香りは
แล้วก็ช่วย
魔獣を寄せ付けない効果がある。
ขับไล่อสูรไม่ให้เข้าใกล้ด้วย
魔師が死に、手入れが行き届かねば、
ต้นไม้นี้น่ะถ้าหากว่าไร้คนดูแล
金木犀の育ちが悪くなり、
ก็จะต้องถูกสัตว์อสูรมันลุม
魔獣がこの周辺にも現れるかもしれない。
แล้วก็ ล้มตายไปอย่างแน่นอนคือคงจะเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้
つまり
หรือก็คือ
ご老人が亡くなったことで
แปลว่าที่ต้นไม้มันตายเพราะว่าไม่มีคนสวนคนนี้
金木犀の木々の手入れがなくなり、あのように朽ちたと。
คอยดูแลอยู่อีกแล้วอย่างนั้นเหรอคะ
魔獣を寄せ付けない力があるから、
ถ้าหากว่า
奴らが弱った木々を率先して破壊したのかもしれない。
ถ้าหากว่าเราสามารถขับไล่พวกสัตว์อสูรออกไปได้ก็
そういえば、
คิดว่าพวกมันก็น่าจะไม่มายุ่งอีก
現実世界の金木犀も、よこしまなものを寄せ付けないって言われてたな。
ในโลกแห่งความเป็นจริงน่ะ เราก็จะเออเราก็ทำแบบนี้กันงั้น
キリト、
Kirito
苗木をこの遺言とともに
งั้นพวกเรา
村人たちに渡しましょう。
เอาต้นอ่อนนี้กับจดหมายกลับไปที่หมู่บ้านกันเถอะ
そして彼の意志を必ず伝えるべきです。
อาจจะมีญาติมีอะไรอยู่ในหมู่บ้านก็ได้นะครับ
なあ、
อ๋อ
そうしよう。
นั่นน่ะสินะ เรามาทำในสิ่งที่เขาต้องการกันเถอะ ต้นอ่อนเหรอคือเหมือนแบบเอาไว้ให้เพื่อให้เราเอาไปปลูกแบบเนี้ย โอ้
苗木も渡したし、これで一安心だな。
ก็ส่งต้นต้นอ่อนไปเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็น่าจะเบาใจได้อีก
はい。村人たちもこれからは庭師の言葉を守り、
คนในหมู่บ้านเองก็บอกว่าจะดูแลมันอย่างดีเลย
金木犀の木々を手入れし、
จะดู
守っていくと言っていました。
จะดูแลแล้วคอยปกป้องต้นอ่อนต้นนี้เอาไว้
しかし、
แต่ว่าที่นี่เนี่ยมันสวยจริงๆนะนะ
本当に綺麗だな。いつかこの金木犀の苗木たちも成長して、
ก็หวังว่าต้นอ่อนนั้นจะเติบโตมาอย่างแข็งแกร่งแล้วกัน
この美しい景観の仲間入りをしてくれることを祈るだけだよ。
แล้วมันก็จะได้ขึ้นมาเป็นหนึ่งในต้นไม้ที่สวยงามในพื้นที่แห่งนี้ไง เออ อะไรอะไรอะไร
ん、
เอ๊ะ
どうしたんだアリス。
อะไรเหรออลิส
なんか顔赤くないか？
ทำไมหน้าเธอแดงแบบนั้นล่ะ
ええ
อะไรวะเอ๋ยคืออะไรอย่า โอ้ นี่แหละที่รอคอยเออคือ
な、なんで突然手を握るんだよ。
อยู่ๆทำไมลากแขนกันมาแบบนี้ล่ะอะไรเนี่ย อู้น่ารักครับ นางเอกผมทอง
これは違うのです。
นี่นะ แบบว่า ไม่ใช่อย่างที่นายคิดนะ
え、ち、違うって何がだよ。
เออคือ ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องอะไรเราไม่ได้คิดอะไรเลย
私は
ฉันน่ะ
あの老人の最後の願いを叶えようとしているだけ。
แค่พยายามที่จะ ทำตามความปรารถนาสุดท้ายของคุณลุงคนนั้น
そうすることが
เป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำได้
金木犀の苗木を残してくれていた
แล้วก็เพื่อที่จะ
あの方へのせめてもの厚意か。
หลังจากที่เขาแบบว่าสิ่งที่ทำได้หลังจากที่เขาช่วยเหลือทุกคนแล้วก็ดูแลต้นอ่อนนั้นหมายถึงว่าที่เขาอยากจะ
あの、奥さんと一緒に歩きたかったってやつか？
เดินในสวนที่สวยงามกับภรรยาของเขาสักครั้งหนึ่ง
それを俺たちで実践しようってことか？
น่ะหรอเธอก็เลยอยากลองทำให้เหรอว้ายตายแล้ว
そうです。
ใช่ค่ะ
私は
ในในฐานะ
整合騎士として
ของอัศวินบูรณภาพ
強くあり続けなければと考えてきました。
ฉันเองก็ต้องเติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งไม่ไม่อลิสเราไม่ได้เป็นสามีเธอไงตายแหละ
そういったことから
คิดว่า
目をつむっていたように思います。
การ มองข้ามคำขอนั้น แบบว่า
しかし、
จะเป็นเรื่องไม่ดีก็เลยจะทำเพราะงั้น
こうして世界の美しさを知ることで
ฉันก็อยากจะเห็นโลกที่สวยงามใบนี้
新たに学べたと思っている自自分がいる。
อยากให้ แบบว่ามันให้คำตอบอะไรบางอย่างกับฉันกับโลกใบนี้
この世界は美しい。
ผู้คนที่
そしてそれを守ろうとする者もいる。
มีผู้คนที่แบบเราพยายามจะปกป้องโลกที่สวยงามนี้
彼らの思いを継ぐこともまた
ฉันก็ควรที่จะ
世界を守ることなのだと。
ช่วยเขานะคะ
Kirito が言うように、心を強くするとは戦い以外においても
มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้
可能なのだと。
แล้วก็มีพลังเพิ่มขึ้นในสนามรบก็ได้
そうか。
งั้นเหรอ
なるほど。じゃあこれは
ก็เอ่อจากนี้
それを教えてくれた人への感謝ってことだな。
ก็เอ่ออยากจะให้แบบว่าทุกคนแล้วก็เธอคิดแบบนี้แล้วก็คงจะเป็นเรื่องที่ดีเนาะค่ะค่ะใช่ค่ะ
ま、わかったよ。
โอโอเคเข้าใจแล้ว
じゃあ
งั้น
しばらくこうして歩くか。
เรา เดินไปแบบนี้กันอีกสักพักไหมล่ะโอ้ได้ได้เลยค่ะแม่ก็ทำได้เท่านี้แหละเนาะมีทางเดียว
ええ、これは仕方のない。
โอ้
だよな。
นั่นน่ะสินะ
ん？
เออไปเลยเดินไปเลยเดินจับมือไปเลยรักกันไปเลยเย้
どうかしましたか？
อะไรอะไรอะไรเหรอคะ
アリスにも見えたか。
เออแบบว่า
苗木が今少し成長したような。
แต่ฉันรู้สึกเดี๋ยวนะฉันไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมฉันรู้สึกเหมือนว่า
はい。
ต้นอ่อนนั้นมันจะโตขึ้นมานิดนึงแล้วหรือเปล่าเออจริงด้วย
ですが、いえ、
ไม่สิ
気のせいでしょうか。
แต่ว่ามันเราอาจจะแค่คิดไปเองหรือเปล่ามันจะโตมาเร็วขนาดนั้นได้ไงเพิ่งปลูกเองไม่หรอก
いや、そんなことないと思うぜ。
ฉันคิดว่าไม่น่าคิดไปเองนะ
アリスの金木犀やあの庭師への思いがきっと
เพราะว่าความรู้สึกของอลิส อาจจะทำให้ต้นอ่อนนั้นเติบโตขึ้นมาก็ได้
苗木の成長を早めてくれたんだと思う。
อย่างน้อยมันก็อาจจะช่วยทำให้มันโตขึ้นมาได้เร็วขึ้น
そうですか。
อีกสักนิดก็ยังดีนั่นน่ะสินะ
本来ありえない話ですが。
มันก็อาจจะไม่ได้เป็นไปไม่ได้สักทีเดียว